สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านกัสโต้เพชรเกษม หกสิบเก้า หลังนี้เลย นะครับ หลังนี้นะครับ รีวิวไปแล้วทั้งหมด สอง คลิปนะครับ ได้แก่หลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านนะครับ แล้วก็พื้นกระเบื้องโรงจอดรถหน้าบ้านนะครับ แล้วก็คลิปที่สองนะครับ จะเป็นห้องครัวหลังบ้านนะครับ และคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับงานมุ้งลวดเหล็กดัดนะครับ ว่ามุ้งลวดเหล็กดัดเนี่ยควรติดที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็ควรติดอย่างไร เลือกลายอย่างไรให้โมเดิร์นนะครับ ทันสมัย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตามมาเลยครับ ตามมา อ้าวใครยังไม่ดูคลิปแรกดูไปพลางๆก่อนหลังคาโรงจอดรถสไตล์โมเดิร์นนะครับ เมทัลชีท พี ยู โฟมหนานะครับ แข็งแรงเวลาฝนตกเสียงไม่ดัง อ่ะ ลองดูคร่าวๆไปก่อนอ่า โอ้มีขยะด้วยเก็บขยะให้เจ้าของบ้านก่อน โอเคนะครับ สำหรับหลังคาโรงจอดรถนะครับ อยู่ในคลิปที่หนึ่งนะครับ ไปรับชมกันได้เนาะนะครับ แล้วก็ในคลิปนั้นมีแถม การเลือกกระเบื้องโรงจอดรถหน้าบ้านด้วยเลือกอย่างไรนะครับ ควรเลือกวัสดุหน้ากระเบื้อง อย่างไรจะมีเงา มีด้าน มีหยาบ มีขรุขระนะครับ ดังนั้นคุณไปดูคลิปแรกนะครับ ผมแนะนำไว้ สำหรับคลิปที่สองจะเป็นห้องครัวหลังบ้านนะครับ ห้องครัวหลังบ้านอันนี้ก็ ใช่ย่อยนะครับ งานดีจริงๆนะครับ อย่าลืมไปดูนะครับ โอเค เข้าเรื่อง ลายนี้นี่ต้องบอกว่า มุ้งลวดเหล็กดัดลายนี้ต้องบอกเลยว่าขายดีจริงๆ เป็นลายที่มีความนิยมมากที่สุดณตอนนี้เลยนะครับ ขายดีจริงลายนี้ ต้องบอกว่าลายนี้เนี่ยเป็นลายเดียวกับที่บ้านผมเลย ซึ่งผมอะใช้ลายนี้มาประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีแล้วนะครับ แต่ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับ ผมว่าเป็นลายที่มันดูแบบ ไม่ลิเก ไม่โบราณ ไม่แจ๋น ไม่แบบเขาจะพูดยังไงล่ะ คือคือผมขอใช้คำเหล่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าแบบว่ากระทบกระเทือนท่านใดก็ขอโทษด้วยนะครับ คือคำว่าลิเกมันเปรียบเทียบกับว่ามันแบบมันมีสีสันที่ฉูดฉาดอะไรประมาณนี้ครับนะครับ ก็ต้องบอกว่า เหล็กดัดเนี่ยเราผมว่าแล้วแต่ความชอบนะสรุปเลยแล้วแต่ความชอบ แต่ถ้าเป็นตัวผม ถ้าผมชอบแบบโมเดิร์นโมเดิร์นผมจะเลือกนะครับลายเหล็กดัดที่เข้ากับวงกบตัวบ้าน เข้ากับวงกบ วงกบคืออะไร วงกบคืออันนี้ นี่คือขอบ คือขอบวงกบนะครับ เราต้องเลือกให้เข้ากับขอบวงกบของตัวบ้านนะครับ ถ้าขอบวงกบตัวบ้านสีดำแต่เอาเหล็กดัดสีขาว ผมว่ามันก็ไม่ค่อยสวย ถ้าขอบวงกบเนี่ยสีขาวแต่เอาเหล็กดัดสีดำผมก็ไม่สวย ในมุมมองผมนะให้เลือกไปในโทนสีเดียวกันนะครับ โอเคเนาะ ต่อมา ถ้าลายเหล็กดัดมันมีหลายลายนะครับ บางลายเนี่ยมีผีเสื้อด้วย มีผีเสื้อ มีอะไรอีก มีองุ่น มีหงส์มีอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยากจะบอกว่า ลายพวกนั้นเนี่ยถ้าเราแต้มสีไปเนี่ย มันก็จะเกิดการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่มีจุดเด่นนะครับก็คือเหล็กดัดเนี่ยจะไม่มีจุดเด่นเลยไอ้ตัวที่เด่นก็คือพวกองุ่นพวกผีเสื้อพวกอะไรพวกนี้นะครับสีพวกนั้นจะเป็นสีม่วงสีทองสีอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็จะไม่เกิดจุดเด่นดังนั้น ถ้าอยากอยากจะโชว์แบบพวกผีเสื้อองุ่นอะไรพวกนี้คุณก็แต้มสีไปขึ้นอยู่กับความชอบของคุณอีกนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกผมบอกเลยนะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ทีนี้ถ้าอยากได้งานแบบสไตล์แบบเรียบๆประมาณนี้แล้วก็มีความแข็งแรงสามารถกันโจรกันขโมยได้ก็เลือกลายเบสิกพื้นฐานก็ดีนะครับในมุมมองผมเนาะเอาว่าขึ้นอยู่กับความชอบเรามีทั้งหมดสามสิบกว่าลายให้ท่านเลือกนะครับติดต่อมาได้สอบถามมาได้เลยนะครับทางไลน์ ทางไลน์แอดเนาะเราจะมี ไอ ดี ไลน์นะครับ at S T C O N S T C O N นะครับ ไอ ดี ไลน์จะแปะอยู่ในหน้า YouTube กับ Facebook ทุกหน้าเลยนะครับแอดมาสอบถามได้อ่ะเรามาดูที่ที่ชิ้นงานกันต่อ นะครับอันนี้ก็คือประตูด้านหน้านะครับถามว่าถามว่าการขโมยยังไงนะครับอันดับแรกเลย เรามีกุญแจตัวล็อกอันนี้คือคอม้านะ นะครับก็คือสามารถซื้อแม่กุญแจมาล็อกได้อันนี้คือกุญแจของท่านเองเลย และยังมีกุญแจที่ติดมากับเหล็กดัดอีกก็คืออันนี้นี่อันนี้นะครับสามารถ ล็อกจากด้านนอกโดยการบิดกุญแจแล้วก็ล็อกจากด้านในโดยการใช้นิ้วดันนะครับ อันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับแต่ครั้งนี้จะมาพูดให้อีกครั้งหนึ่งเนาะอ่ะเข้ามาดูข้างในครับ นะครับ อันนี้นะครับถ้าอย่างที่ผมบอกผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ จะพูดอีกครั้งหนึ่งก็คือถ้าคุณจะออกไปนอกบ้านนะครับแล้วยังมีคนอยู่ในบ้าน อ่านึกภาพออกไหมคุณออกไปนอกบ้านแต่ยังมีญาติพี่น้องอยู่ในบ้านที่เขายังไม่ได้ออกไปแล้วคุณอยากล็อกเหล็กดัดคุณสามารถ เอาแม่กุญแจมาคล้องได้ไหม คุณไม่สามารถทำได้นะ คุณไม่สามารถทำได้ถ้าคุณล็อกข้างนอกคนข้างในออกไม่ได้เลยเหมือนโดนขังเลยนะครับแต่มีตัวล็อกตัวหนึ่งที่ทำได้ก็คือตัวล็อกอันนี้นะครับ ถ้าคุณออกไปข้างนอกคุณสามารถล็อกด้วยกุญแจอันนี้ได้ ล็อกเลย นะครับเดือยมันจะเด้งขึ้นมารับ และคนข้างในสามารถเอานิ้วเนี่ยอ่าผมล็อกเสร็จนะมันจะขึ้นสีแดงเห็นไหม เห็นสีแดงไหมครับจะขึ้นสีแดง และ ถ้าคนข้างในอยู่ในอยู่ในบ้านใช่ไหมเขาสามารถเอานิ้วเนี่ยดันลงมา อันหนึ่งนะผมล็อกให้สุดก่อนเอานิ้วดันลงมา ก็สามารถออกเปิดประตูออกมาได้ ดังนั้นเวลาคุณออกไปข้างนอกคุณล็อกจากตรงนี้ล็อกจากกุญแจแล้วก็คนข้างในก็สามารถออกไปได้เช่นกันนะครับไม่เป็นการกักขังเนาะโอเคมีให้สองแบบแต่ถ้าคุณอยู่ในบ้านล่ะเออถ้าคุณอยู่ในบ้านคุณล็อกประตูกระจกเรียบร้อยแล้ว อ่ะคุณอยากให้มันมีความมั่นคงแข็งแรงคุณปิดเหล็กดัดอีก ชั้นหนึ่ง นะครับคุณล็อกด้วยนี้ปุ๊บ คุณบอกว่าอุ้ยล็อกอันเนี้ยมันมันไม่ค่อยมั่นใจนี่ซื้อแม่กุญแจมาเลยข้างใน มีสามารถคล้องแม่กุญแจได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ สามารถคล้องแม่กุญแจได้อีกชั้นหนึ่งดังนั้น คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะออกไม่ได้นะครับเนาะ ไม่ใช่คุณจะออกไม่ได้คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าโจรขโมยจะบุกเข้าบ้านคุณนะครับล็อกสองชั้นเลยสามชั้นรวมกระจกด้วยอ่ะโอเคเนาะอ่ะทีนี้คุณมาดู ลายเหล็กดัดมีความสำคัญชะไหนนะครับนี่ถ้าผม สมมุติว่าถ้าผมเป็นขโมย อ่ะถ้าผมเป็นขโมย ผมอยากจะเปิดอันเนี้ยอยากจะเอามือล้วงเข้ามา อยากจะเอามือล้วงเข้ามาแล้วเปิดอันเนี้ยดันขึ้นถามว่าทำได้ไหม อ่า ผมต้องตัดมุ้งลวดก่อนตัดมุ้งลวด แล้วเอามือล้วงเข้ามาเปิดได้นะได้นะ แต่ถ้าคุณคล้องแม่กุญแจยังไงก็เปิดไม่ได้นึกภาพออกไหมฮะ นะครับดังนั้นลายเหล็กดัดเนี่ยก็มีความสำคัญถ้าลายเนี้ยตรงเนี้ย สามารถล้วงได้ อ่าอันนี้ผมบอกก่อนนะครับแต่บางลาย นะครับล้วงได้ตรงกลางเลย <laughs> ดังนั้น ลายเหล็กดัดเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับถ้ามันถี่จนเกินไปมันก็จะดูไม่สวย อันนี้ก็อยู่ที่คุณเลือกนะครับอันนี้ผมพูดตรงๆ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเลย เขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่ออะไรครับ อ่า จะพูดยังไงดีล่ะให้เอามือล้วงนะครับแต่คุณสามารถซื้อกุญแจมาล็อกได้ อ่า คุณสามารถซื้อกุญแจมาล็อกได้ ต่อให้ล้วงยังไงกรีดมุ้งลวดกรีดอะไรก็แล้วแต่ ยังไงก็เข้าบ้านคุณไม่ได้ถ้าคุณออกไปนอกบ้านคุณก็ล็อกข้างนอกเอาแม่กุญแจมาคล้องจบเหมือนกัน นะครับโอเคเนาะพอเข้าใจนะครับคร่าวๆนะครับบางลายเหล็กดัดเนี่ยจะบอกให้ว่า ไม่มีความแข็งแรงเลยพูดถึงความแข็งแรงนะ นะครับต่อให้ล็อกแม่กุญแจเนี่ย คุณเชื่อไหมว่าสามารถเอามือเนี่ยบิดงอได้เลยเพราะว่าเหล็กที่เขาใช้เนี่ยใช้เหล็กบางแต่ต่างกันอันนี้ใช้เหล็กขุนตันนี่คือเหล็กตันหมดเลยนะอ่ะลองมาดูใกล้ๆ นี่อันนี้คือเหล็กตัน เหล็กตันหมดเลยแข็งแรงอ่ะแข็งแรงข้างในมันไม่โปร่งมันไม่กลวงนะครับมันแข็งแรงโอเคเนาะ อ่ะแล้วมาดูความลื่นดูความลื่นนะ ผมจะดัน โอ้โหโทษทีไม่มีแรงเอาใหม่ <laughs> คุณดูความลื่น นี่นะครับลื่นเลยลื่นไหล smooth นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้นี่ มีที่ดักยุงด้วยอ่ามาดูใกล้ๆครับตรงนี้ นี่มันเป็นขนขนเคยเห็นไหมเคยเห็นไหมเป็นขนขนนี่เป็นขนขนคล้ายๆพรมเนี่ยคล้ายๆพรมเลยตรงเนี้ยจะปกติเนี่ยตรงเนี้ยบางบางเจ้าเขาไม่ใส่ให้นะอันนี้เราใส่ให้เวลายุงเนี่ยย้อนเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาไม่ได้มันติดไอ้ขนขนเนี้ยนะครับ แล้วก็มุ้งลวดของเราเนี่ยใช้มุ้งลวดไฟเบอร์ ไฟเบอร์ก็คืออ่าเป็นมุ้งลวดแบบใหม่นะครับเป็นแบบ modern นะครับมันเส้นมันจะเล็กๆนะครับเส้นเล็กๆแล้วมันจะมีความเหนียวนะครับ เนาะประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆพอเข้าใจเนาะถ้ามองในมุมกว้างอ่ะแต่กล้องมาอยู่ตรงนี้ครับมองในมุมกว้างจะสังเกตนะข้างบนก็จะมีเหล็กดัดด้วยช่องข้างบนจะมีเหล็กดัดด้วยเห็นไหมฮะ จะมีเหล็กดัดด้วยเนาะ อ่ะโอเคประมาณนี้มาดูหลังบ้านหลังบ้าน หลังบ้านเนี่ยที่ผมบอกว่าตรงนี้จำเป็นไหมต้องติดเหล็กดัดในมุมมองผมนะ ถ้าคุณต่อเติมห้องครัวกับสอแสงทองการช่างนะครับ ตรงนี้คุณไม่ต้องติดก็ได้ในมุมมองผมนะแต่เจ้าของบ้านเขาอยากสบายใจนะครับเพราะว่าหลังบ้านเนี่ยเขาติดกับรั้วโครงการไม่มีเพื่อนบ้านไม่มีอะไรเขากลัวโจรขโมยจะเข้ามาทางหลังบ้านเขาเลยติดเหล็กดัดอีกชั้นหนึ่งตรงนี้นะครับ ซึ่งเหมือนเหมือนหน้าบ้านเลย ตรงนี้สามารถคล้องแม่กุญแจได้นะครับคล้องแม่กุญแจได้เลย นะครับและตรงนี้ก็สามารถล็อกด้วยมือเปล่าได้เลยอ่าเห็นไหมขึ้นแดงแล้วก็ล็อกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็สามารถล็อกได้เนาะ ข้างบนก็มีเหล็กดัดนะครับแต่ข้างบนอ่ะมันเป็นกระจกบานตายเลยไม่มีมุ้งลวดนึกภาพออกเนาะตรงนี้เราใส่กรอบให้หมดเลยนี่แปะมีเนียมนะครับสวยงามเนาะเหมือนฝั่งข้างหน้าข้างหน้าก็เหมือนกันถ้ามองถ้ามองไกลๆนี่คือเป็นผืนเดียวกันกลืนกันหมดเลยเนาะ อ่ะมาต่อถามว่าทำไมติดเหล็กดัดกับสอแสงทองแล้วอ่ะถ้าทำครัวสองแสงทองแล้วตรงนี้ไม่ต้องติดก็ได้เพราะว่าตรงนี้ โจรเข้าไม่ได้ นี่ ที่ผมเคยรีวิวไปคลิปที่แล้วนะครับตรงนี้สามารถกันโจรกันขโมยได้หมดเลยเห็นไหมผมทำเป็นระแนงโป่งแล้วเหล็กช่องแค่นี้ยังไงโจรก็เข้าไม่ได้ นะครับเว้นแต่เขาจะพกอุปกรณ์นะเขาพกเลื่อยมา <laughs> พกอะไรมานี่อีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้ผมต้องบอกให้ไม่มีอะไรหรอกการขโมยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมบอกให้เลยความสามารถของมนุษย์เนี่ยเกินขีดจำกัดเนาะ อ่ะตรงนี้ หน้าต่างห้องน้ำเจ้าของบ้านก็ติดเหล็กดัดเหมือนกันเหล็กดัดห้องน้ำก็จะติดอยู่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันตามมาครับ นี่บานตรงบันไดเราก็มีนะตรงบันไดนะครับตรงนี้ก็สมควรติดนะผมว่านะนะครับ พวกนี้เนี่ยสามารถใส่มุ้งลวดได้เอาพูดผิดครับสามารถใส่ผ้าม่านได้นะครับคุณติดขาผ้าม่านยื่นออกมาตรงนี้มันก็ปิดเหล็กดัดแล้วถ้าคุณไม่อยากจะโชว์เหล็กดัดนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับบางท่านก็ตรงนี้ไม่อยากให้เป็นใสๆเพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นมองเข้ามาก็ซื้อฟิล์มดำมาติดนะครับหรือซื้อฟิล์มที่มันเป็นลายที่แบบ คนมองผ่านไม่ได้มาติดได้เช่นกันเนาะแล้วแต่ความชอบนะอ่ะขึ้นมาดูข้างบนฮะ ผมจะพามาที่ห้องนอนใหญ่ก่อนนะครับมาเลย โอ้โหห้องนอนใหญ่ก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับอันนี้บานใหญ่มากต้องบอกว่าอันนี้ใหญ่มากเลย นะครับห้องนอนใหญ่ตรงนี้สามารถเปิดได้นะ นี่เปิดได้ด้วยนะครับนี่เลย นะครับนะครับหน้าต่างเขาเปิดได้ไหมเออเปิดได้ นะครับโอ้โหรับลมเต็มๆถ้าคุณเปิดหน้าต่างนะแล้วคุณก็ปิดเหล็กดัดเพื่อนอนรับลมอ่า นะครับถ้าคุณกลัวขโมยคุณก็ล็อกปั๊บถ้ากลัวขโมยอีกก็ซื้อแม่กุญแจมาคล้องได้เลยตรงนี้เนี่ยถ้าใครไม่ชอบนอนห้องแอร์นะครับก็สามารถรับลมได้เลยลมก็จะถ่ายเทเข้ามาสบายๆเลยนะครับไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดแอร์เนาะเนาะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมปิดก่อน นี่อ่ะคุณดูเวลาเลื่อนแล้วกันนี่ smooth สวยเข้ากันเลย อ่าล็อกแล้วเห็นไหมฮะลายเหล็กดัดนะครับเข้ากันหมดเลยเนาะ นะครับที่สำคัญคือเรายึดเข้ากับปูนนะนี่นี่ ยึดเข้ากับปูน เราไม่ได้ยึดเข้ากับบานมีเนียมนะอันนี้ยึดเข้าปูนหมดเลยนะนี่ข้างบนด้วยนะครับยึดเข้ากับปูนหมดเลยนะครับข้างล่างก็ยึดเข้ากับปูนก็คือเรายึดเข้ากับผนังปูนรอบเลยนะครับอ่ะมาดูหน้าต่างบานนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้สามารถเปิดมุ้งลวดแล้วก็เปิดหน้าต่างได้นะครับเปิดมุ้งลวดสองอันนี้นะครับเปิดมุ้งลวดออกมาปั๊บเสร็จ บิดตรงนี้นี่ดันออกไป เปิดหน้าต่างรับลมได้แล้วก็ปิดมุ้งลวดกันยุงเข้ามา นี่เห็นไหมฮะ สบายเลยนะครับอยู่ที่การออกแบบการดีไซน์นะครับบางผมเคยเห็นบางเจ้านะ เขาไม่สามารถไอ้นี่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่สามารถเปิดได้ผมก็ไม่เข้าใจคือหน้าต่างอ่ะมันเปิดได้แต่เขาทำมุ้งลวดไม่ไม่ให้เปิดได้ นะครับอันนี้ก็ ผมพูดจริงอ่ะช่างต้องคิดช่างต้องคิดนะครับโอเคมาต่อครับอีกห้องหนึ่งตามมา นี่เลย อันนี้ก็เป็นห้องนอนเล็กนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกข้างหลังเขาเป็นสวนเนาะ อ่ะเราเปิดหน้าต่างได้เหมือนกัน นี่เปิดหน้าต่าง โอ้โหลมดีอะนะครับเปิดหน้าต่างเห็นไหมเรามีมุ้งลวดอยู่เห็นไหม เราดันมุ้งลวดได้เนี่ย โอ้โห สดชื่นเลยอ่ะสวนกล้วย โอ้โหลมดีจริงๆเลยคุณดูสินะฮะ โหลมเขาดีผมว่าแล้วทำไมลมดีจังเลยบ้านที่ผมทำเนี่ย เพราะอย่างนี้นี่เองนะอ่ะนะครับตรงนี้อ่ะเปิดเหล็กดัดได้เปิดเหล็กดัดได้ตรงนี้ซื้อแม่กุญแจมาคล้องนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโจรขโมยจะเข้ามาแต่เวลาฉุกเฉินเวลาฉุกเฉินคุณต้องมีทางออกนะห้องนอนใหญ่ออกได้ห้องนอนเล็กก็ต้องออกได้นะนี่เปิดเอาไว้ฉุกเฉินคุณสามารถสมมุติว่าถ้าเกิดอัคคีภัยหน้าบ้านคุณก็ออกหลังบ้านได้ถูกไหม จริงไหมฮะดังนั้นควรที่จะทำเป็นบาน service ไว้ได้หนึ่งบานนะครับบอกเลยโหลมดีอะนะครับนี่ ปิดเลยอ่าซื้อกุญแจมาล็อกนะครับ ผมล็อกหน้าต่างก่อน โอเคเรียบร้อยไปดูอีกห้องนึงครับตามมาเลย ห้องนี้จะไม่สามารถเปิดได้นะครับห้องนี้เปิดไม่ได้นะก็คือ เปิดเหล็กดัดไม่ได้แต่เปิดมุ้งลวดได้นะครับ <laughs> พูดผิดเปิดมุ้งลวดได้นี่ นะครับลมดีเหมือนกันนะครับก็คือผมจะทำห้อง service ไว้แค่หนึ่งห้องให้คุณแค่หนึ่งห้องนะครับ เนาะอ่าเปิดได้เลยโอ้โหลมดีเลยถ้าไม่อยากให้ยุงเข้าก็ปิดมุ้งลวด โอ้โหลมดีนี่ประมาณนี้นะครับ โอเค ล็อกก่อนปึ๊บเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะออกมาข้างนอกกัน โอเคเรียบร้อยหมดเนาะอ่ะ ตามนั้นเนาะอ่ะ ประมาณไหนดีไม่มีอะไรแล้วครบหมดทุกบานแล้วโอเคนะครับอย่าลืมนะครับติดตามกัสโต้เพชรเกษมหกสิบเก้านะครับในคลิปที่หนึ่งหลังคาโรงจอดรถคลิปที่สองห้องครัวหลังบ้านคลิปนี้คลิปสุดท้ายนะครับการติดเหล็กดัดนะครับว่าตรงไหนจำเป็นไม่จำเป็นคุณมองออกไหมอ่ะสุดท้ายผมสรุปให้อีกทีหนึ่งนะถ้าเป็นผมนะครับหน้าบ้านจำเป็นหลังบ้านก็จำเป็นถ้าไม่ได้ต่อเติมห้องครัวนะหลังบ้านจำเป็น นะครับพอขึ้นมาข้างบนผมบอกตรงว่าจำเป็นทุกบานข้างบนนะจำเป็นทุกบานแต่ถ้าให้คุณเลือกติดในมุมมองผมนะหน้าบ้าน ควรติดไหมหน้าบ้านชั้นสองตรงเนี้ย ถ้าคุณมั่นใจในระบบรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านนะครับบางหมู่บ้านเนี่ยเขาเข้มงวดมากๆเลยหน้าบ้านก็ไม่ต้องติดก็ได้คุณติดแค่หลังบ้านพอนะครับพูดถึงชั้นสองนะเพราะว่าเวลาใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยเพื่อนบ้านก็จะเห็นเพื่อนบ้านก็จะคอยสอดส่องให้แต่หมู่บ้านจัดสรรก็จะมีข้อเสียคือส่วนมากเพื่อนบ้านอ่ะตอนกลางวันก็ไปทำงานกันหมด ของหายเนี่ยไม่ได้หายกลางคืนนะหายกลางวันนะครับโจรเข้าส่วนมากเข้ากลางวันนะครับโจรก็นอนพร้อมเราเหมือนกันนะดังนั้นเลือกหมู่บ้านก็สำคัญนะครับดูแบรนด์ดูเกรดนะครับคุณจะได้สังคมตามที่คุณซื้อหมู่บ้านนั้นๆนะครับ ถ้าเป็นผมผมจะเลือกติดทั้งหลังในมุมมองผมนะ เพื่อความปลอดภัยบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านเป็นยังไงเนาะสุดท้ายแล้วนะครับถ้าดูว่าติดทั้งหลังแล้วมันดูแบบเลอะเทอะทะนะครับก็อยากให้เลือกลายที่มันดูมินิมอลดู soft ๆดูเข้ากับ ตัวบ้านตัวอาคารนะครับไปกันก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับพูดยาวมากๆเลยนะครับไปกันก่อนนะสวัสดีครับ
Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before.